สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไอรดาแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสี แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาว สามสิบ เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สองเส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้น กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดมา หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งหกเส้นเลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะหกเส้นนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่าง นี่นะคะ เราจะสอดลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะหนึ่ง สองแบบนี้ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้สอดลอดผ่านทับตามแนวเลยนะคะหนึ่ง สองแบบนี้ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอก ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ มาฝั่งด้านขวามือ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมาเลยนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นที่ถูกข้ามมานะมาสานต่อ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็พับไปด้านหลัง ข้ามหนึ่งเส้นถัดมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมานะ นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ จับกลีบไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลย นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไอรดาแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ